สวัสดีครับผม ตอนนี้นั่งรถแดงนะครับ มาเก็บบรรยากาศนะรถเมล์แดงนะ ผู้คน ต่อไปในวัน ข้างหน้าจะไม่เห็นอีกแล้วนะครับผม เพราะว่า เป็นรถ ปรับอากาศซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ แต่ผมชอบแล้วรถแดงนะ เปิดแบบ โล่งๆนะครับผม ดูบรรยากาศคนเมืองกรุงครับผม นะ คนน้อยนะครับผม ดูข้างทางนะครับ มันได้บรรยากาศคลาสสิกอีกแบบนะรถแดงรถร้อนหรือรถร้อน เพราะว่า ต่อไป จะไม่มีแล้วนะครับ หายากพูดง่ายๆสักวันหนึ่งก็คงต้อง แบบ เขาเรียกอะไรแบบ ยกเลิกเนาะเราไม่รู้เนาะเราเป็นคนยุค 90 จะเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ คือถ้าหน้าร้อนก็โอเคอยู่ว่ามันร้อนครับแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวผมว่ามันได้บรรยากาศนะ ได้ความคลาสสิกไม่เหมือนรถแอร์เพราะรถแอร์มีกระจกบังนะ กระจกบังถึงมันจะมองข้างนอกเห็นมันก็ไม่ธรรมชาตินะ หน้าตาไม่โดนลมหรืออะไรเงี้ย สายนิดนึงนะครับ มีคนเขาขึ้นป้ายนะครับ นะครับผม นี่ยังอยู่ในเส้นหนองแขมนะฮะ บรรยากาศดีนะครับผมหน้าหนาวนะครับ เราได้เห็นอะไรที่ โล่งๆนะสบายตา นะครับผม โล่งๆศึกษานะนี่หมอเอเชีย คือถ้าเป็นหน้าหนาวมันก็ได้บรรยากาศอีกแบบนะคลาสสิกนะ ก็อาจจะธรรมดาสำหรับคนกรุงเทพเนาะ แต่ มันก็แปลกสำหรับคนต่างจังหวัดที่เขาไม่ค่อยได้นั่งรถเมล์กรุงเทพนะ ไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึก เก็บไว้เป็นความทรงจำครับ บรรยากาศคนเดินขึ้นรถเมล์นะ นั่งท้ายสุดนะไม่มีเบาะได้เบาะท้ายสุดก็เลยต้องเป็นอย่างเงี้ยครับ ข้างหลังนะครับผม ลงฮะ ไม่ใช่เขตชุมชน นี่แหละครับวิถีคนกรุงเทพนะครับผม จะเก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะ รถเดี๋ยวนี้ชักหายากนะครับบางสายไม่มีแล้วนะครับรถแดง รถเมล์แดงในกรุงเทพนะฮะ เพราะว่า กรุงเทพวันเสาร์นะดูเงียบเหงาหน่อยนะไม่เหมือนวันอาทิตย์นะ นะครับผมโล่งๆนะ วัน ก็บริษัททางร้านก็ทำงานกันนะวันเสาร์ บรรยากาศนะ บรรยากาศ ไปดูฝั่งซ้ายนะครับ พุทธมณฑลนะ สาย3หรือเปล่านะ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะ รถติดนะครับผม ถ้าหน้าหนาวผมว่าบรรยากาศดีนะ เพราะว่าฤดูหนาว เรานั่งรถเปิดหน้าต่างแบบนี้มันได้บรรยากาศอีกแบบนะมันโปร่งนะก็มีลมปะทะหน้า ไม่เหมือนรถแอร์นะ รถแอร์ถึงแม้จะเห็นข้างนอกแต่ก็มีกระจก ครับผม หลบป้ายรถเมล์นะ ยังไปเข้าเขตชุมชนเขตตลาดนะเพราะว่า ตอนนี้เป็นบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้า นี่เป็นเส้นเพชรเกษมนะครับ สาธุนะคงไม่โดนเด็กเนาะ สาวๆอะ ผมเชื่อว่า คนไทยในต่างแดน หรือคนไทยที่ไปอยู่ในต่างแดนส่วนมากนะส่วนใหญ่นะเพื่อน YouTube ในช่องผมนะ น่าจะเป็นคนยุค 90 เป็นอย่างต่ำ ผมว่าเขาอาจจะซึมซับบรรยากาศรถเมล์แดงนะสมัยนู้นรถเมล์แดงเยอะนะฮะ แต่ต่อไปนะถ้าเขากลับเมืองไทยนะ รถเมล์แดงจะหายากแล้วนะครับผมหรือรถร้อนนะจะไม่มีนะฮะ เก็บไว้นะครับไว้ดูนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะฮะ เก็บไว้ดูนะครับ ออดมีเป็นระยะระยะนะครับผม เพราะว่าสมัยนี้นะรถเมล์สมัยนี้ขั้นต่ำก็น่าจะเป็นรถเหลืองนะฮะ รถแอร์พวกนี้ ถ้าเป็นสมัยยุค 90 ต้นๆแล้วก็ไม่ต้องแล้วเนาะ สายนี้นี่คนแออัดยัดเยียดแล้วนะสาย 84 ยืนกันเป็นแถวนะฮะ แต่ยุคนี้ก็ นี่เป็นถนนริมคลองนะฮะ ถนนริมคลองทวีวัฒนานะ เราไปถึงไหนดี เราให้ชมแบบธรรมชาติสุดๆนะเสียงเครื่องยนต์เสียงรถเมล์เสียงกระเป๋า จะไม่มีดนตรีประกอบนะฮะ จะไม่มีการเติมแต่ง ครับผม บรรยากาศริมถนนในกรุงเทพนะครับผม ในกรุงเทพรอบนอกนะ เขตปริมณฑลนะ เส้นเพชรเกษมนะ มุ่งหน้าสู่บางแค ครับผม เชื่อว่าหลายๆ ท่านนะ เพื่อนยูทูบผม ก็เป็นรุ่นใหญ่ทั้งนั้นนะ เท่าที่ดูนะ ที่ไปอยู่ต่างประเทศหลายปีนะ ถ้ากลับเมืองไทยนะ อาจจะไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้อีกแล้วนะ เพราะว่าเชื่อว่าสักวันหนึ่งนะ รถร้อนก็จะไม่มีนะ เพราะตอนนี้ก็มีน้อยนะ มีน้อยสายนะ บางสายเท่านั้นนะ เก็บไว้ดูนะ เก็บไว้ดูความทรงจำนะครับผม ป้ายรถเมล์นะครับ คุณป้าก็ยืนรอรถอยู่นะฮะ นี่บรรยากาศการรอรถในกรุงเทพนะฮะ ป้ายรถเมล์ก็ธรรมดาสำหรับคนกรุงเทพนะฮะ แต่เชื่อว่า ก็คนที่ต่างจังหวัดหรือคนที่อยู่เมืองไทยนานๆ เขาก็อยากซึมซับบรรยากาศแบบนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมนะ ขอบคุณมากๆ นะครับ